ชื่อมิกครับพีรศิลป์วศิลพีจากร้านวรินดา Coffee Roaster เป็น Head Roaster ของที่นี่อยู่ครับ
นุ่นนะคะนดากาญจนะวงไพศาลค่ะ
พวกเรา Varinda Duet
พวกเรา Varinda Duet ผู้ชนะเลิศจากรายการ Thailand Coffee Profiling Challenge 2022
ผู้ชนะเลิศจากรายการ Thailand Coffee Profiling Challenge 2022
กลางวันกลางคืน
กลางวัน
กลางวัน
ชอบฤดูไหน
ฤดูร้อน
หนาว
ในเมืองหรือชนบท
ชนบท
ชนบท
กาแฟร้อนกาแฟเย็น
ร้อนครับ
ร้อน
ลูกชายลูกสาว
ลูกสาว
ไม่มี
เอาชื่อตัวเองกับชื่อเขาอะมารวมกัน เพราะว่าเราทำด้วยกัน เราเริ่มต้นมาด้วยกัน
แต่ก่อนผมเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟเลย พอได้ลองอันที่มันอร่อยขึ้นมา เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำแบบเนี้ยเราอยากจะเป็นคนคนนั้นที่ทำกาแฟรสชาติแบบนั้นออกมาครับ ผมเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็กลับมาช่วยที่บ้าน บังเอิญมาเจอกับว่ามีกาแฟพอดี เราก็เลยแบบเอ้ยงั้นเราออกมาทำเองแล้วกัน
แต่ก่อนนุ่นทำ Market Research ค่ะ ทีนี้พอพี่มิกเขามี passion ในการทำกาแฟเริ่มจริงจัง แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเราอยากขายกาแฟนะ
ผมเป็นคนชอบแข่งอยู่แล้ว แต่ว่าแฟนผมไม่ค่อยมั่นใจ แล้วการที่มาแข่งมันเป็นการความท้าทายสำหรับเขา
นุ่นนี่แบบความมั่นใจคือต่ำมาก ด้วยความที่แบบมันเป็นคู่อะเรารู้สึกแบบชื่นใจเนาะแบบมีอีกคนนึงไปด้วย คือการแข่งขันนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบแรกคือรอบคัดเลือก 6 ทีมก่อนที่เราจะเข้า final เรามีโอกาสที่จะได้debrief กับกรรมการก่อน
โจทย์ในการแข่งเขาให้เม็ดของเขามากว่าที่เราจะซ้อมก็คือวันที่เราเจอเม็ดนั่นแหละ ถ้าจะอธิบายโปรไฟล์ต้องพูดถึงเรื่องเมล็ดก่อน จากที่เราลองเช็คมันเป็นกาแฟที่คั่วค่อนข้างอ่อน แล้วมันเลยมีรสเปรี้ยวค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าเราสกัดกาแฟแบบปกติมันก็จะมีความเปรี้ยวที่มัน overwhelm กับรสชาติอื่นมากเกินไปหน่อย ทำให้แบบความ balance มันอาจจะน้อยลง เราก็เลยตั้งใจทำโปรไฟล์เพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวเกินไป โดยที่แบบเราอยากจะดึง body มันเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ ถ้าตามความรู้สึกเราคือมันเหมือนว่าอย่างน้อยกาแฟเรามันก็ถูก proof มาโดยกรรมการที่แบบมีความเป็นแบบ world judge อยู่ในนั้นอยู่แล้วว่ารสชาติแบบที่เราอยากนำเสนอเนี่ยมันโอเคนะ
เราเข้ามาอยู่ในวงการกาแฟ อยากจะทำให้ร้านน่ะเป็นคนลงคั่วกาแฟที่supply กาแฟให้กับร้านกาแฟอื่นๆ แล้วก็อาจจะมีการเปิดสอนคั่วกาแฟเป็นแบบพวก basic บาริสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้มันครบวงจรมากขึ้น
goal ของเราคือเราอยากทำให้คนเข้าใจว่ากาแฟ specialty คือมันไม่ได้เป็นตามชื่อว่ามันคือกาแฟพิเศษ ฉะนั้นมันต้องกินตามโอกาสพิเศษเท่านั้นนะ เราอยากทำให้คนรู้ว่ากาแฟ specialty มันคือ everyday coffee ที่กินได้ทุกๆวันมากกว่าครับ